ครับสตาร์บุตรเม็ดนี้ก็สองกะรัตนะครับ เป็นพลอยสตาร์บุตรที่มีดาวมีไฟอย่างนี้ครับเห็นชัดนะครับ เราถ่ายให้ดูสดๆนะครับ พลอยสตาร์บุตรไซส์ประมาณสองกะรัต นะครับเม็ดแรกเลยเราดู สองจุดเก้าศูนย์ ครับ เราพูดผิดไปครับอันนี้สองกะรัต ประมาณสองกะรัต ก็สวยนะครับเราดูรอบๆนะครับหมุนดูรอบๆ ทำแหวนสวยนะครับ ไซส์สองกะรัตก็ไม่เล็กเดี๋ยวนับสตาร์บุตรมันหนักเพราะว่าพลอยไม่ได้เผาด้วยเป็นเนื้อพลอย เอ่อ ตันนะเนื้อพลอยตัน สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ พลอยสตาร์บุตรนะครับ ที่มีดาว ที่มีดาวนะครับ ดาวชัดนะครับจะดูกลางวันจะชัดกว่านี้ครับเราให้ดู แสงอาทิตย์กลางวันเราถ่ายมันเป็นอยู่ใน ห้องทำงานนะครับ